ตัวขายตัวขาย
พี่เหลียงคะทำไมนั่งสบายเนาะมันมีเนี่ยมีเอ่อ
อ๋อ เออ
สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ
สวัสดีค่ะน้องออยโตโยต้าป้ายแดงนะคะในช่อง YouTube จะชื่อว่าน้องออยโตโยต้าป้ายแดงนะคะ
อ๋อตรงตัวเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพาน้องออยนะครับ มารีวิวรถเซียนต้านะครับ ที่จอดตรงนี้เลย
ส่วนตัวชอบนะคะเพราะว่าคุ้ม
รถเซียนต้าเนี่ยเหมาะกับคำว่าคุ้มมากเลยนะ คือต้องบอกว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่ามาก เพราะว่ารถเซียนต้าเนี่ยตัวเริ่มต้นราคา เจ็ดแสน กว่า
ค่ะ
เจ็ดแสน กว่าเนี่ยเป็นรถยี่ห้อเดียวในประเทศไทยที่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า เมื่อก่อนเนี้ยพี่เห็นอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ รถแบบนี้เลย
ค่ะ
นะ ราคาล้านกว่า อืม
ล้านกว่าเลยเหรอคะพี่
ใช่
อ๋อ
คือต้องเรียกเลยว่าตอนนี้เซียนต้าเราไร้ซึ่งคู่แข่ง คันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นรุ่นไหนน้องออย
เซียนต้า จีค่ะ
ครับ ตัว G Good เนอะเก่งมาก
ใช่ค่ะ
ดูจากไหนอ่ะ
ดูจากไฟหน้าค่ะ
ครับ ไฟหน้าเป็นยังไงครับ
เป็นแบบธรรมดา
ของโตโยต้าไม่มีคำว่าธรรมดาครับ รถของโตโยต้าพิเศษทุกรุ่นฮะ
อืมเหรอคะมันพิเศษยังไงคะพี่เหลียง
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ
อ๋อเหรอคะ
นะครับผมถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเกรดเกรด V ก็คือตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีเป็นเส้นไฟสีขาวๆรอบรอบดวงไฟอ่าแต่ในรุ่นนี้ไม่มีแค่นั้นเองนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ยังไงรุ่นเริ่มต้นอ่าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว
อืมค่ะ
ซึ่งเซียนต้าเรามีแค่สองรุ่นนะ
ค่ะอืม
รุ่นท็อปกับรองท็อปแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะหน้าก็คือจะแตกต่างตรงไฟ light guiding แค่นั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องมันจะมีในส่วนของกล้องหน้ารถด้วยน้องออยพอทราบไหมครับว่าตอนนี้รุ่นท็อปสุดของเซียนต้าเนี่ย
กระจังหน้า อ๋อ
มีกล้องรอบคันนะ
ค่ะคือยังไงคะพี่เหลียงช่วยแนะนำหน่อยช่วยอธิบายหน่อย
ครับ โอ้ได้เลยสำหรับน้องออยนี่พี่ยินดีครับ คือตัวท็อปสุดเนี่ยตัว V เนี่ยในรุ่นเซียนต้าตอนนี้จะมีกล้องรอบคัน
อืมค่ะ
นะครับ กล้องด้านหน้าจะซ่อนอยู่ตรงนี้บริเวณบริเวณกระจังหน้า
อ๋อ
นะครับ ใต้โลโก้โตโยต้าพอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกล้องด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยจะอยู่ตรงใต้กระจกมองข้าง
อื
นั่นเองนะครับ
มคือกล้องรอบทิศทางจะอยู่ในตัวตัว
ใช่
V ตัวท็อปเท่านั้น
ตัว V ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ
ราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าเป็นตัวท็อป
ตัว ตัวท็อปแปดแสนกว่า
อ๋อ
ถ้าตัวนี้เจ็ดแสนกว่า
หุยคุ้มมากคุ้มสุด
ครับผม บริเวณนี้คือบริเวณที่เอาไว้ซ่อนกล้องด้านข้างรถ
ๆแล้วหนูอยากทราบอย่างหนึ่ง
ครับ
ลายล้อตัวท็อปกับตัวรองท็อปล้อแม็กเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับ ในรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบหก
ค่ะ อืมขนาด
นะฮะแต่ตัวตัวนี้ตัวรองท็อปแม็กขอบสิบห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลายแม็กก็เปลี่ยนด้วยนะ มันจะดูเต็มซุ้มกว่านี้ถ้าเป็นล้อขอบสิบหกนะ
อ๋อ
ซื้อเพื่อใช้งานเนี่ยเป็นรุ่น G Good ตัวรองท็อปก็เพียงพอ
อืม
แต่ถ้าเกิดต้องการความสวยงาม ต้องการกล้องรอบคัน
อ่าค่ะ
ออปชั่นเพิ่มเติม ก็เป็นรุ่นท็อปตัว V แล้วกัน น้องออยรู้จักตัวนี้ไหม
คืออะไรคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า Eco Sticker ครับ
อืม มีไว้ทำไมคะ
Eco Sticker ตัวนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่ออกโดยกรมขนส่งนะครับ
ค่ะ
น้องออยทราบไหมครับว่าคันนี้รถวิ่งอยู่กินน้ำมันเท่าไหร่
อืม ไม่ทราบเลย ต้องดูตรงไหนคะพี่เหลียง
นี่ตรงนี้ครับ
อ๋อค่ะ
สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรครับข้อมูลที่ออกโดยหน่วยงานราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้
อ๋อ ก็คือข้อมูลจริงว่างั้นไม่มีหลอกลวงหรือจกตาลูกค้าคือเรื่องจริง
นะครับ ข้อมูลจริง ถูกต้องข้อมูลจริงครับไม่ต้องไปดูโฆษณาทีวีแล้ว
อ่า
ตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยของรถยนต์คันนี้อยู่ใน Eco Sticker เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ตามกฎหมายเขาระบุไว้ว่าวันออกรถเราต้องให้เอกสารตัวนี้กับลูกค้าด้วยนะ
อ๋อ เราต้องให้ลูกค้าด้วยอืม
นะครับ ใช่ทั้งเลขถังทั้งสเปครถยนต์
ค่ะ ค่ะ
แจ้งไว้ในเอกสารใบนี้หมดเลย
อืม
นะครับรถไม่ต้องสตาร์ทนะครับแค่เสียบขั้วแบตนะครับจอดดับเครื่องปกติประตูไฟฟ้าทำงานได้เลยนะครับแต่คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นถอดขั้วแบตออก
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ยังสามารถใช้มือ เปิดปิดได้ นะครับ
แต่อันนี้จะ ไฟฟ้าสไลด์ไฟฟ้าแค่ ข้างเดียวหรือเปล่าคะ ถ้าหนูจำไม่ผิด
ถูกต้องครับข้างนี้ข้างเดียว
อืม แต่ถ้าเป็นตัวท็อปตัว
ครับ
V
ครับ
ประตูจะสไลด์สองด้านใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าที่รู้ข้อมูลก็คือแอบสนใจอยู่ไงคะ เพราะว่าอยากซื้อให้คนแก่เหรอ
ครับ
เพราะว่ามันดูไม่สูงหรอมันใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันขึ้น มันขึ้นง่าย ใช่ไหมอยากให้คนในครอบครัวได้นั่งด้วย
ใช่ ให้คนในครอบครัวได้นั่งด้วยให้ขึ้นขึ้นลงได้สะดวกอะค่ะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยก็สังเกตดูไฟท้ายเหมือนเดิมครับ
อืม
ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นหลอดไฟเราก็จะมีตกแต่งโคมนิดหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับในรุ่นของตัว G-Good
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นตัว V เนี่ยตัวท็อปก็จะเหมือนกับที่เราแจ้งไว้ตอนอยู่ไฟหน้า
อ่าค่ะ
นะครับมันก็จะมีไฟเป็น light guiding รอบดวงไฟ
ค่ะตัวไหนคะ
มีกล้อง
อ๋อกล้องมองหลังจะอยู่ในตัว
กล้องมองหลัง ใช่ครับ
V ตัวท็อปนะคะ
ตัวท็อปจะมีกล้องมองหลังซ่อนไว้บริเวณนี้
อ่า ค่ะ
นะครับผมแต่ตัวตัวนี้ไม่มีกล้องแปลว่าเป็นตัวรองท็อปมันจะเป็นเบาะสามตอนนะครับของเซียนต้าตัวนี้นะครับน้องออยทราบไหมฮะแถวสามของเซียนต้าเนี่ยดังมากเลยนะ
ทำไมคะ
แถวสามเนี่ยเขามีฉายาว่าพับเทพ
อืม ยังไงคะ ไม่เข้าใจค่ะ
เบาะแถวสามเนี่ยเวลาเขาพับเนี่ยเขาสามารถเอาเบาะแถวสามมาซ่อนไว้ใต้เบาะแถวสองได้เลย
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้คือตัวที่พับแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนตัวที่ยังไม่พับจะลักษณะแบบนี้ เห็นไหม
อืม
เบาะทั้งตัวเนี่ยสามารถยกลงมาซ่อนใต้เบาะแถวสองได้เลย
อืมค่ะ
นะครับเขาเลยเรียกว่าเบาะเบาะพับเทพเนี่ยพอเราพับลงมาปุ๊บสังเกตดูนะ
อ๋อ ค่ะ
แถวสองเนี่ยมันจะครอบทับใต้แถวสามพอดีเลย
อืมก็คือเราจะมีพื้นที่ด้านหลังเพิ่ม
นะครับ เยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วพื้นที่แถวสามเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบๆด้วย
อ๋อ พี่เหลียงหนูถามนิดนึง
ครับ
มันใส่
ครับ
จักรยานได้ไหมคะ
ใส่ได้ครับสบายเลย พอเราพับแถวสามไว้ใต้แถวสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แถวสามก็จะกลายเป็นพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่
อืม
นะครับจักรยานยังเข้าได้เลยนะ
ไว้ไปต่างจังหวัดได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าอ๋อถ้าสมมุติหนูอ่าหนูขายแซนด์วิชหนูจะเอาไปแพ็คของด้านหลัง
ครับ ครับ ครับ
ไปขายที่ตลาดก็ได้อะเนาะเพราะพื้นที่เขากว้างมากค่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วพี่เคยเห็นลูกค้าเอารถแบบเนี้ย
อืม
มาทำเป็นร้านทำกุญแจร้านปั๊มกุญแจเคลื่อนที่
อืม
เดี๋ยวเอารูปให้ดู
จริงเหรอคะ
เท่มาก
หุยสุดยอดคือคุ้มอ่ะ
คือเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ถ้า ลูกค้าต้องการทำกุญแจปั๊มกุญแจนะครับไม่ต้องไปที่ร้านแล้วนะ
ค่ะ คือแบบ Delivery อย่างเงี้ยเหรอ
โทรเรียกมาเลย
อ๋อ คือเขาก็มีอุปกรณ์ไว้ด้านหลังรถ ก็คือขับไปเลยเหรอ
ตั้ง ตั้งเป็นเคาน์เตอร์อยู่แถวสามเลย
โอ้ยเลิศมากค่ะ
อ่า
พี่เหลียงคะแล้วอย่างเบาะมีเป็นเบาะหนังไหมคะ หรือว่ามีเป็นผ้าอย่างเดียว
อ๋อถ้าเกิดตัวเริ่มต้นตัว G Good เนี่ยเป็นเบาะผ้าก็จริงครับแต่พอเป็นตัว
อืม
V ตัวท็อปเนี่ยเป็นเบาะหนังนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะอืม
ใช่ครับน่าใช้มากเลย
อืมอืม
ครับ
แล้วหนูเคยเห็นเขาลงเขามันมีหน้าจอด้วยหรือเปล่าคะมันจะอยู่ในตัวไหนพี่เหลียง
ถูกต้อง อยู่ในรุ่นท็อป
อ๋อ ก็คือตัว V ที่พูดถึงก็คือตัว V ก็จะมีเป็นหน้าจอ
ใช่
แล้วก็จะมีเป็นเบาะหนังกล้องมอง
ถูกต้องน้องน้องออยนี่จำสเปคแม่นนะเนี่ย
กล้อง หนูก็
รู้
คือก็ที่หนูบอกพี่เหลียงไงว่าหนูสนใจหนูอยากจะซื้อไปให้แบบว่า
อ๋อ
คนมีอายุเขาขึ้นลงได้สะดวกหรือว่าน้องหมาตัวเล็กๆอ่ะอาจจะกระโดดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อครับครับ อ๋อ ดีมากเลยดีมากเลย
ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับตัวตัวท็อปสุดเนี่ยเขาจะมีทั้งเบาะหนังด้วย
อื
มีทั้งหน้าจอเป็นทีวีตรงกลางให้เลย
ม อ๋อค่ะ
นะครับก็เอาไว้ดูทีวีได้ด้วย
ก็เหมาะสำหรับลูก
ครอบครัว
อ่ามีลูกเล็ก
ใช่
อ่านั่งสบายมากเลยค่ะเหมือนผู้บริหารเลยอะ
ใช่ครับเข้ามานั่งแล้วอยากจะพาน้องออยไปเที่ยวเลยครับ
ต่างจังหวัดก็คือไปได้ไหมพี่เหลียง
โอ๊ยไปได้นะเครื่องพันห้า
อันอันนี้เครื่องเท่าไหร่อ๋อพันห้าพันห้าก็ไม่ได้แบบช้าหรืออืดเนอะ
ใช่เครื่องพันห้าเนี่ยไปได้ทั่วประเทศนะ
เหรอคะ
อืมครับผม
ขึ้นเหนือลงใต้ได้สบาย
ได้หมดเลย
อืมภายในเขากว้างมากเลยค่ะพี่เหลียงเบาะก็สบายมากเลยอ่ะเหมือนผู้บริหารแล้วเออเขาเรียกว่าเข่าเหรอเข่าไม่ชนชนเบาะหน้าเหรอคะ
ถูกต้องครับ
เออคือโอเคอ่ะ
คือเนื้อที่แถวสองเนี่ยเป็นเนื้อที่ที่นั่งสบายที่สุดนะครับกว้างที่สุดนะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวนี้เนี่ยความรู้สึกเหมือนเราเป็นผู้บริหารนะ
อืมค่ะ อืม
เพราะแถวสองเนี่ยมันสามารถลงประตูสไลด์ไฟฟ้าได้เลย นะครับแล้วคนขับขี่เนี่ยสามารถเปิดปิดสไลด์ประตูให้เราได้ด้วยนะ
อืม อ๋อจากด้านหน้าเหรอคะจากคนขับเหรอคะอ๋อ
ถูกต้อง
โอเคค่ะเลิศอ่ะ
นะครับ เนอะเท่เนอะ
อืมอยากได
เท่เนอะแล้วที่สำคัญนะน้องออย
้ ทำไมคะ
มีแอร์แถวหลังด้วยเห็นไหม
อ๋อนี่ไง
เนี่ยคือมันมีแอร์ตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยเย็นสบายเหมือนเดิม
อืม อืมคือไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับนะครับ
คือถ้าพูดถึงในรถรถขนาดนี้แล้วคือเราได้อะไรมาเยอะมากอะนะเรื่อง
ครับ
option ก็คือคุ้มนะหนูว่าแล้วคือนั่งสบายด้วย
ใช่ครับ ใช่พี่ถึงบอกไงครับว่าคำว่าคุ้มค่ากับกับเซียนต้าเนี่ยมันของคู่กัน
อืม
ภายในเนี่ยของ ของรุ่นตัวเริ่มต้นก็คือตัว G Good นะครับ สังเกต เครื่องเล่นก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เครื่องเล่นเนี่ยจะจะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี
อืม
นะครับตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปสุดตัว V เนี่ยจะมีทีวีอยู่ตรงกลางด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็สังเกตดูจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะแอร์จะเป็นแอร์ลูกบิดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเป็นแอร์ออโต้
อ๋อค่ะ
ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด
อ๋อค่ะ
วี เอส ซี ที อาร์ ซี
ค่ะ
จริงๆระบบ วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี เนี่ยเป็นระบบระบบที่ดีนะ
อืมค่ะ
นะครับ มันควรจะเปิดตลอดเวลา เพราะว่ามันช่วยควบคุมการทรงตัวให้ดีขึ้นป้องกันรถเสียหลัก
อื ม ค่ะ
นะขณะเข้าโค้งหรือออกตัวด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับมันลดอาการเสียหลัก นะครับ ทีนี้ปุ่มปิดตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ปิดขณะที่รถติดหล่ม
อืมค่ะ
นะฮะเพราะถ้าเราไม่ปิดระบบสองตัวนี้เนี่ยล้อมันจะไม่ตะกุย
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นใช้กรณีเดียวคือปิดตอนรถติดหล่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนการเปิดเนี่ยเราไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าสตาร์ทเครื่องทุกครั้ง
อืม
มันจะเปิดอัตโนมัตินี่ประตูสไลด์ไฟฟ้าสอง
อ๋อค่ะ
สองบานหลัง
อืม
นะครับ เราเราสไลด์ได้จากตำแหน่งคนขับได้เลย
ค่ะ
บานซ้ายบานเดียวคนขับสามารถเปิดปิดให้เลย
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะอืมค่ะ
นะครับ สังเกตรูปนะ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะมีสองบานซ้ายขวา
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปจะมีบานซ้ายบานเดียว
อื
เห็นไหมเนี่ยมี power
มอืมอันนี้คืออะไรคะ
power เปิดปิด save ได้ก็คือถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้งานประตูสไลด์ไฟฟ้าเรากด off เลย
อ๋อก็คือล็อกไว้
ล็อกไว้เลย off
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะใช้งานก็กด on ไว้
อ๋อค่ะกุญแจมันเป็นแบบไหนคะพี่เหลียงไอ้รุ่นนี้
ถ้าเป็นรุ่น รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นกุญแจบิด
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเป็น push start นี่เป็นแบบตัวเริ่มต้นก็คือตัว G Good
อ๋อจะเป็นแบบนี้
ใช่
ส่วนถ้าเป็นตัวตัวท็อป
ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยรีโมทจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นก้อนๆ
อ๋อจะเป็นแบบนี้อ๋อเป็นก้อนๆอ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะ สังเกตดูระบบเกียร์นะฮะ จะหน้าตาเหมือนกับพวกรถ เอทีฟ ยาริส หรือว่า วีออส เลย
ค่ะ
นะครับ เกียร์ระบบเดียวกัน
อ๋อ
ซึ่งเกียร์ระบบนี้จุดเด่นของเขาก็คือทนทาน อัตราเร่งดีนะครับขับขี่สนุก
ค่ะ
มันมีจะมีบวกลบให้ด้วยนะ
คืออะไรคะ
บวกลบตัวนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับ ถ้าเราเราตบลงมาที่ตำแหน่ง D ก็คือตำแหน่งเดินหน้าปกติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่พอตบขวาปุ๊บมันจะมีบวกลบบวกลบหมายถึงว่าสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์เองได้ตามตามที่เราต้องการขับขี่
อืม
นะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์เอง แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความเร็วที่เหมาะสม
ค่ะ
นะถ้าความเร็วไม่เหมาะสมเกียร์มันก็จะไม่เข้าให้ มันทำมาเพื่อให้การขับขี่สนุกมากขึ้นนั่นเองตัวท็อปจะมี
อ๋อ
multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปอย่างคันนี้เนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย
อ๋อ ค่ะ อืมก็คือถ้าคนชอบ option เยอะๆก็จะแนะนำให้เป็นตัวตัวท็อปเลย
ครับ ตัวท็อป ใช่ฟังก์ชันมาเต็มแต่ถ้าแค่เอาพอใช้งาน
อืม ค่ะ
ตัวเริ่มต้นก็พอ เพราะว่าประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยบานบานซ้ายมีมาแล้วหนึ่งบานจริงๆ
อื ม ค่ะ
ลูกค้าที่สนใจรถเซียนต้าเนี่ยชอบประตูสไลด์ไฟฟ้าเป็นหลักครับเพราะว่าเจ็ดแสนกว่าได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าเท่ๆ
อืมใครจะไม่ใช่หนูก็อยากได้ค่ะ
ก็คุ้มแล้วนะ ใช่ไหมแล้วโตโยต้าทำมาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เรื่องคำว่าทนเนี่ยมาก่อน นะประตูสไลด์ไฟฟ้าบานนี้ทนมาก
ทนอึด
ทนมากอึดมากนะครับใช้ไปเลยตลอดการใช้งานนะครับ
อืม อืม
น้องออยดูสิช่องเก็บของเพียบเลยนะ
อืม
อ่ะน้องออยลองเปิดดูนี่เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยโหช่องเก็บของเยอะมากเลยอะ
เยอะมากอันนี้ก็ได้ด้วยอันนี้ก็ได้ด้วย
ใช่ตรงนี้มีอีกนี่นี่ตรงนี้มีอีกมีช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์ด้วยเห็นไหม
อืม อืม
นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้คุ้มนะพื้นที่ใช้สอย
คุ้มมากเลยค่ะ
ใช้ได้เลยแล้วมีที่วางแก้วอีกต่างหาก สรุปก็คือรถเซียนต้าคันนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้มากเลยเนาะ
สุดยอดค่ะ
นะครับสำหรับครอบครัวก็ขับได้นะหรือว่าจะซื้อขับคนเดียวรถก็ไม่ใหญ่เกินไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากเซียนต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับยังไงฝากติดตามช่องของเหลียงด้วยนะครับโตโยต้าพาทัวร์นะครับช่องของน้องออยด้วยครับ
น้องออยโตโยต้าป้ายแดงนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับ รอชมของดีอีพี
ของดีอี พีถัดไป
ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ